อ้าวสวัสดี เรือหางยาวทำแบบง่ายๆตอนที่5นะ ตอนที่5งานแค่นิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยต้องมี4ตอน5ตอนใช่ไหม ว่าจริงๆว่าจะเอาแค่3ตอน2ตอนจบ นะ มาอย่าทำไปทำมาอ้าว มันก็ยืดเยื้อถ้าเราไม่อธิบายตรงนั้นมันก็ไอ้หลานๆน้องๆมันก็งงอีกครั้งไหนเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาจบไปนะอันนี้ตอนที่5จบแน่ นะใครแล้วถึงไหน ใครแล้วถึงตรงนี้อาการบากไม้ บากไม้เข้า นะ บากไม้เข้าตัวเรือนี่ บากไม้เข้ามา ช่วงนี้นี่คือบากไม้นี่กง นะกง นี่กงนี่กง ตัวนี้คือกง นะนี่กง ไอ้กระดูกงู นี่ตัวนี้กระดูกงูนี่กระดูกงู แล้วบากคนละครึ่งคนละครึ่ง กับกงเรือเนี่ย กงตัวไหนก็ได้เนี่ยบากคนละครึ่งเหมือนกันนี่ก็เหมือนกันบากคนละครึ่งนะ พอเข้าใจนะบากคนละครึ่งแล้ว พอบากได้หมดแล้วเนี่ย1 2 3เราจะวางยังไงก็ได้นะเราจะบากตรงอย่างตรงนี้ก็ได้หรือจะฟั่มบากก็ได้ หรือจะฟั่มบากก็ได้ได้ทั้งนั้นนะ ได้ทั้งนั้น เพราะมันแบบว่ามันจะเป็นมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะ เห็นไหมนี่ อยู่ก็อยู่ในลักษณะนี้ นี่ใส่กรงหมดละ ตัวไม้รับแล้วไม้รับนี่พื้นตัวนี้พื้น รับแล้วก็ ตัวนี้ก็ได้ตามเป้าหมาย ความเอ็น ของท้ายแผนท้ายเรือเอ็นใช้กรงกี่ตัวทั้งหมดทั้งแผนด้วย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ตัวนะ10ตัวนี่ขั้นตอนทำอันนี้ไปขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปคือเขาเราวางแล้วแต่นี้ไอ้การวางระแนงเดี๋ยวบอกก่อนว่าการวางระแนงนี่ไง เพราะไอ้การเราไม่ต้องทำเป็นตัวนะตัวนี้เราไม่ต้องทำเป็นตัวแล้ว เพราะว่าเรามี นี่อยู่แล้วไง มีต้นแบบตรงนี้แล้วตอนนี้เรามีต้นแบบตรงนี้แล้วเราก็ไม่ต้องทำ เราก็ไม่ต้องทำให้ เป็นตัวแบบนี้ ไม่ต้องทำให้เป็นตัวแบบนี้ ตัวนึงเหรอ ไม่ต้องทำเป็นตัวอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปทำตัวอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย ตั้งชึกไปเลยเอาไม้เนี่ยมันมีตรงนี้ ตีระแนงไปเลยตัวนี้ตีระแนงไปเลย ตีระแนงไปก่อนตัวหนึ่ง ครับ นะ นี่ตีระแนงละตีระแนงละ กั้นก่อน นะ นะ แล้วตีระแนงแล้ว ก็ ใช้ไม้ตัวนี้ ไม้แผ่นเลยแผ่นอย่างเงี้ยแผ่นแบบนี้ ไม้แผ่นอย่างนี้เลย ตีเข้าไปปุ๊บ ดีทำไปยางมุมทางยางมุมดีกว่า ได้ดูง่ายหน่อย เปิด เอาที่ตัวท้ายตัวท้อง ตัวท้อง ตัวท้อง มาอยู่ในลักษณะนี้ นี่ เดี๋ยวจะมากบกันเองนะ มา บากปะเข้าตรงนี้ นี่แสดงว่าแค่นี้ตัวท้องนะตัวท้อง เห็นไหม ตัวท้อง ตัวข้าง ตัวข้างก็คือตัวนี้ ตัวข้างนี่ตรงนี้ตัวนี้ ตัวข้างก็คือตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวท้องตัวท้องเนี่ยตัวท้อง ตัวข้างตัวนี้นะตัวข้างตัวนี้ เราทำมาตัวข้างตัวข้างครับ ไม้ก็ปะไปทางนี้จะปะยังไงก็ได้นะ ตัวข้างเนี่ยปะอย่างนี้ปั๊บตัวข้างเนี่ยเทหน่อย นะ แล้วก็บากงี้ไป มาพิง เอาตัวเนี้ยมาพิง เนี่ยเอาตัวเนี้ยมาพิงตัวนี้มาพิงกับระแนงไงระแนงที่เราตีเนี่ยเราได้วงแล้วไงแล้วก็ตัวเนี้ย มาพิงไว้ที่ระแนงเนี่ย ไม่ต้องไปนั่นมากมาก เพราะว่าเราได้แล้วได้วงแล้วได้วงแล้วได้วงแล้วตัวท้องตัวเส้น curve เนี่ยก็ได้แล้วเส้น curve เนี่ยเส้น curve ที่เรามาต่อตรงนี้เนี่ยเส้น curve เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเส้นเนี้ยนะแต่นี่มันฟ้ามมันดูมันหงายเนี่ยเส้น curve เป็นตัวหนึ่งนะเอามาไม่ให้งง ไม่งงก็เอา อันนี้นะ ไอตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนี่ยก็คือตัวนี้ เอาวางปะไว้เลย ไอตัวนี้ก็วางตัวนี้มาวางพิงกับแป้นน่ะพิงกับตัวนี้ไงพิงกับตัวนี้ มันมีแนวอยู่แล้วไงต้นแบบ เนาะพิงกับตัวนี้ ไอตัวนี้ก็ตัวนี้ก็พิงกับตัวนี้บนจบ ไม่ต้องไปวุ่นวายกับมัน โอเค พอได้ตรงนี้แล้วปุ๊บต่อไป เราได้แล้วตัวนี้ นี่ส่วนนี้แบบเอาไปไวๆเลย ไปไวเลยได้ตรงนี้แล้ว ต่อไป ภาพสุดท้ายจบแน่ตัวนี้อ้าว นี่เรามองแล้วมามองด้านบนไอ้ไม้ไอ้นี่กงตัวล่าง ไอ้นี่กงตัวข้างเนี่ยกงข้างอันนี้กงท้องกงท้อง พอเราหงายได้อย่างนี้แล้วทำไมอ่ะสบายแล้วสบายบือเลยจะเอาขึ้นมาไม้อะไรอ่ะ ไม่ต้องไปเอาไม้สั้นหรอกเอาไม้ตรงๆนี่แหละปื๊ดอ้าวตีไปเลยเปิดหนึ่งแผ่น หนึ่งแผ่น สองแผ่น มันก็บิดมันจะบิดจะเบี้ยเบยยังก็แล้วแต่เราอะนะอยู่ในขั้นตอน มา สามแผ่นสี่แผ่นแล้วตีเรื่อยไป ตีเรื่อยไปเลย มันตรงขอบตรงไหนอ่ะ มันเว้นขอบตรงไหนก็เอาตรงนั้นนี่เอาละเนี่ยใส่ไปละเรื่อยๆไปใช่ไหม ส่วนอีกตัว ส่วนไอ้ ส่วนตัวนี้ ปึ๊บ ตัวข้างเนี่ยมันก็ใส่ตามนี้ไปอ่ะนะ ใส่ตามนี้ไป นะนิดเดียว เนี่ย ป่าไปเห็นไหม รู้แล้วมั้งเนี่ยรู้แล้ว รู้แล้วล่ะอย่างเงี้ยนะ จนกระทั่งไปถึงไอ้แผ่นสุดท้าย จนถึงแผ่นสุดท้าย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ทำยิ่งทำสนุกยิ่งทำยิ่งสนุกมัน ตรงนี้ทีนี้ พอเราตีเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว จะใช้กาวหรือใช้ตะปูหรืออะไรก็แล้วแต่ลูกยิงลูกยังมันได้ทางนั้น อ้าว พลิกมา พลิกมาปุ๊บเนี่ยวางเข้าไปเนี่ย จบบริบูรณ์ เห็นไหม 9:25 27จบ จบบริบูรณ์ พอเข้าใจนะ น้องๆหลานๆนี่ออกมาเป็นเหลืองยาวแล้วนะ จะเอาไม่อัดก็ได้แผ่นเดียวเนี่ยไม่อัดก็ได้แผ่นเดียว เอาแค่นี้แหละ เอาขอบคุณขอบใจน้องๆหลานๆที่รับชม ดู กดไลค์กดแชร์ให้บ้างก็ดีเหมือนกันสวัสดีครับผม